ท่านสมบัติกาญจนวัฒนานะครับ ก็พารุยดูน้ำที่บ้านโนนตะโกนะครับ ครึ่งคันรถเลยนะครับ ดูน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำไม่มีที่ระบายนะครับที่นี่ก็เพื่อแก้ปัญหาให้ชาวบ้านได้นะครับ เดี๋ยวไปถึง เราต้องไปจอดบนยูเทิร์นข้างบนนะครับ มวลน้ำเยอะมาก
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกเด้อฉันที่ช่วยอะไรได้
เขามาล้างรถ
จะกินเขาหรือว่าจะมาร้องเพลง
ผมจะให้พาไปดูทางระบายน้ำ
เราเป็นกันเองเด้อไม่ต้องเกรงใจกัน
เราจะไปได้ไหม
น้ำมัน
น้ำมันสูง น้ำมันเยอะเราจะไปได้ไหม พอขึ้นนู้นแล้วมันก็ไปออกบ้านนาได้ครับไปยูเทิร์นได้ ขอเข้าไปได้ไหม เดี๋ยวขอเข้าไป ขยับเอา เราไปขึ้นไปอยู่นู้นแล้วเราค่อยเดินลงมาดู
อะไรให้มีความ
ตรงนั้นครับตรงนั้นมันมีแค่นั้นนะครับแต่มันสูงมากมันไม่ต่ำ น้ำมันไม่ไหลนะครับเหมือนน้ำมันนิ่งๆอยู่เลย มันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
เพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราช
มันแคบ ครับมันแคบแคบแล้วสูงสูงเด็ก
คนโคราชบ้านเอง
เราถ้าจะลงดูเนี่ย
ต้องรอไปเฮีย
โฟวินดีเนาะออกรถโฟวินถ้าเป็นรถโหลดก็จบกันเลย นี่นะครับได้ลุยน้ำท่วมเดี๋ยวผมทำข่าวเลยแล้วกันท่าน ครับ ถือโอกาสมาดูนะครับถ้าเราแก้ปัญหาได้ก็แก้นะครับต้องเป็นหลายฝ่ายนะครับ
หลวงพ่อคูณคือศูนย์รวมจิตใจ
แต่มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องนะครับชาว
ท่านสอนเราให้รู้จักเสียสละ
โนนตะโกหมู่ 6ของกุจิกนะครับท่านสมบัติกาญจนวัฒนานะครับ
ให้สร้างประโยชน์ทำความดีมีธรรมะ
อดีตประธานสภา องค์การบริหารจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้สำนักบ้านฉันนะครับก็อยู่กับท่านนะครับ
ท่านสร้างโรงพยาบาลท่านสร้างโรงเรียนท่านสร้างพระ
เดี๋ยวเราไปจอดข้างบนนึงก็ได้ครับ
สอนให้เราลดละไม่ยึดติดกับสิ่งใดให้แต่สิ่งดีงามเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม
จอดข้างบนนั้น ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ตอนกลับเรากลับทางนู้นก็ได้ ท่านสมศักดิ์กาญจนวัฒนานะครับ มาดู ปัญหาน้ำนนตะโกนะครับเผื่อ
ว่ายังไงแกจะไปกับฉันลองที่นำไปดูแต่ของเก่าๆกลับไปถึงบ้านแล้วฉันที่เล่าประวัติเก่าๆให้มากมายไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของคนโคราชเป็นคนใจซื่อและมือสะอาดไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใคร
ต้องทำมันแรงก็นี่นะครับ เราจะแก้ปัญหา แต่ ตัวหินตัวสำคัญตัวปูนมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างบน
ดอกเด้อ
ก่อนมันไม่มีแนวกั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับเป็นคลองครับเป็นคลอง
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
มันพอมันบีบไปเฮีย
การนี้นี่คือถนนคลองซอยนี่เรามานี่คือมาถนนคลองซอยนะครับมันผ่านไปนู้นเลยผ่านไปโคกวดเลย
บอกเด้อฉัน ที่ช่วยอะไรได้ จะกินเขาหรือว่าจะมาร้องเพลง
มันทะลุโคกวดได้ ทีนี้เขามาปิดถนนปิดซอย
เราเป็นกันเองได้ไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเองเดดาดีเดดาดีเดดา
ครับมาดูน้ำนะครับที่หาดบางแก้ว
ที่เที่ยวก็เที่ยวแบบยูเนสโก
แบบขุดหินท่านผู้ว่ามาเปิดเองเลยครับ
เขาอีโตจีโอพาร์คอยากเชิญ
เขาไม่
มันจะไหล
ข้ามทะเลสอ
น้ำมันจะไหลลง
เมืองสีคิ้วสูงเนิ
ทีนี้พอมันเสมอมันก็
นเฉลิมพระเกียรติพิมายมีค่าเหลือเกินจะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารยธรรมจะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารยธรรม
ไหล ก็ไหลต่ำ
น้ำท่วมบ้าน กุจิกครับ
จงภูมิใจในถิ่นไดโนเสาร์จงภูมิใจที่เขาใหญ่คือมรดกโลกทั้งป่าสงวนชีวมณฑลสแกราช ศูนย์วิจัยรักษาป่าของชาติยูเนสโกประกาศโคราชที่เด่นด้านสิ่งแวดล้อม คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน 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 คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
ครับเขาต้องขุดลึกอ่ะอย่างผู้ใหญ่เจริญแกบอกละ มันตื้นกว่าน้ำที่จะไหลลงมันคือมันสูงกว่าครับ
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน